<laughs> หัวเราะเสร็จร้องไห้ต่อ <coughs> นะฮะตอนนี้กีบเนี่ยนะครับ ก็โดนกำจัดอยู่เรื่อยๆนะฮะ <laughs> โดนอีกแล้วพี่โอมแห่งปปส. จัดหนักหนูอีกแล้ว นี่ครับ โอมปปส.ไปจัดหนัก กีบชังเจ้า อันนี้เข้าข้อกฎหมายชัดเจนครับอาคารมีพิมพ์ข้อความแสดงอาฆาตมาตร้าย นะฮะ โดย กีบรายนี้เป็นเภสัชกรปฏิบัติการด้วย เภสัชกรปฏิบัติการเนี่ยก็เป็นพวกอะไรอ่ะ พวกดูแลแผนกยาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยครับ เป็นเภสัชกรดีๆอยู่ไม่ชอบ ทำงานอยู่ในห้องแอร์สบายๆไม่ชอบ คอยจัดยาให้ผู้ป่วยไม่ชอบ หาเรื่องติดคุก นะฮะ เนี่ยสุดยอดจริงๆโอมปปส.เนี่ยนะครับ นะ top form จริงๆเดี๋ยวกำลังจะมีอีกหลายรายครับกำลังจะตามมาเรื่อยๆนะฮะ นะนี่แหละครับภาคประชาชนทั้งนั้นเลย ตอนนี้ไอ้พวกนักการเมืองมันก็ไปวุ่นวายกับไอ้พวกหาเสียง มันก็ไปวุ่นวายกับว่า จะลงสสเขตไหนดีโตโต้จะลงบางนาดีไหมอะไรอย่างนี้ เนี่ยไอ้พวกกีบทั้งหลาย นะครับก็ทยอยติดคุกติดคุกไปเรื่อยๆไอ้แพนกวินก็ โดนคุกใช่ไหม แล้วก็ไอ้นั่นน่ะไอ้แต่งตัวล้อเลียนสถาบันก็ติดคุกอีก ไอ้นี่ก็กำลังจะตามไปอยู่เป็นเพื่อนกัน ไปจ่ายยาอยู่ในคุก นะครับ ส่วนไอ้พวกไอ้คณะก้าวไกลไอ้พวกอะไรเนี่ยโอ้ยก็วุ่นวายอยู่แต่วันนี้เราจะลงสส โตโต้ลงสสบางนานี่แหละนะเราจะได้สสกันแล้วเราจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศแล้ว นะไอ้พิธาก็บอกโอ้ยเราจะต้องให้ทำให้น้ำประปาดื่มได้เราจะต้องทำให้คนเท่าเทียมกันนี่ เป็นไงพวกนักการเมืองก็ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายนะฮะ มีความฝันจะได้เป็นสสได้จะเป็นนายกไอ้พิธาก็ฝันจะได้เป็นนายก เนี่ยคนเท่ากันไหมล่ะ นะไอ้พิธาไม่เห็นโดน112เลย ไอ้เจี๊ยบไม่เห็นโดน112เลย ไอ้โตโต้ยังไอ้โตโต้นี่โดน112อยู่แต่ยัง <coughs> นะ แต่ทำไมโตโต้ได้ไปเป็นสส ทำไมไม่เอาเภสัชกรคนนี้ไปเป็นสสบางนาบ้างเนาะ <laughs> น่าสงสารนะฮะชีวิตกีบวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ แล้วก็ไม่มีใครสนใจด้วยนะฮะ ปกติติดคุกเนี่ยจะต้องมีแบบว่าโอ๊ยมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยมายืนหยุดขังปล่อยเพื่อนเราหน่อยอันนี้ไม่มีเลยนะ โดนคดีโดนอะไรเงียบกิ๊บ นะไม่มีใครช่วยเหลือ โดดเด่นในโลกทวิตเตอร์เดียวดายหน้าบัลลังก์ครับ นะของแท้ของจริงฮะ ชีวิตกีบมีแต่จมลงดิ่งจมลงดิ่งนรก ไม่น่าเชื่อนะครับ ไอ้พวกกีบเนี่ยอุตส่าห์ไปปลุกปั่นจากม็อบเยอะๆตอนนี้หายเกลี้ยงหมดเลยอ่ะ หายเกลี้ยงแล้วก็โดนทยอยคดีไปเรื่อยๆอ่ะ นะ ไอ้พวกปากจงปากแจ๋วก็โดนฟ้องกันเต็มไปหมด น่าสงสารชีวิตกีบ นะครับ